น้องแมวเจ้าเหมียวนี่แหละครับคือเหมือนกับไปเที่ยวเล่นสนุกแล้วก็ตัดสินใจที่จะกระโดดลงมาสุดท้ายเนี่ยถูกเหล็กเสียบขาเคราะห์ดีเนี่ยครับมีเด็กนักเรียนมาเจอแล้วก็รีบแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยย้อนไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
อันนี้ก็ เจ้าที่ก็พยายามช่วยเหลือเต็มที่นะครับยังไงแล้วก็ขอให้น้องนั้นปลอดภัยนะครับโดนบริเวณช่วงขานะครับ เริ่มร้อนแล้วครับแมว โอ้ ออกแล้วครับ ดิ้นครับดิ้นดิ้นครับ ไปแล้วครับ
แสดงว่าหนังเหยียบหนังเนี่ย
มาตื่นนะครับตื่นขึ้นบ้านแล้วครับ
แสดงว่าเหยียบหนัง
ไปหาพ่อหาพ่ออ้าว
โดนแล้วโดนแล้ว
ตื่น ตื่นคนตื่นคนเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
โอ
โอ้ยแล้วคือจังหวะนี้หวาดเสียวแทนคือนอกจากจะหวาดเสียวแทนเจ้าเจอรี่เจอรี่คือชื่อแมวนะ
๊ ย อ้อ ค่ะ
แล้วคนที่ไปช่วยดูครับจังหวะที่ยืนหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือ กลัวเหลือเกินนะครับนี่เจอรี่แมวอายุประมาณ สัก10 ขวบของมันนี่แหละฮะนี่ตัวเล็กๆแบบนี้ เที่ยวเล่นสนุกจนได้เรื่องเห็นบอกว่าโดนเหล็กเสียบขานะครับจนทะลุเลยห้อยต่องแต่งอยู่ที่รั้วโรงเรียนที่ตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าของต้องมาช่วยจับพยุงเอาไว้อะ
ค่ะ เออดูสิ
แล้วจังหวะที่เมื่อกี้เห็นไหมครับตอนที่กู้ภัยเข้ามาช่วยอะดึงออกจากเหล็กเลย
อืม อื้อฮือ
โอ้ยหวาดเสียวมากแล้วสักพักหนึ่งมันก็วิ่งแจ้นออกไปเลยนะครับพอดึงตัวมาได้สำเร็จปรากฏว่าเจอรี่น่าจะตื่นคนแล้วก็กลัวด้วยวิ่งแจ้นออกไปคนละทิศคนละทางแบบนี้วิ่งวนไปรอบนึงแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านต่อเจ้าของแมวนี่เดี๋ยวให้ดูยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนะครับ
เออ ค่ะ เออตกใจอะสิเขาบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยโทรศัพท์มาบอกก็เลยรีบออกมานะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยจะเลี้ยงแมวเลี้ยงแบบปล่อยอะคือเลี้ยงอิสระอะไม่ได้ระบบปิดอะเลี้ยงแบบไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องอะมันตกมา นี่เขาก็ตกใจเหมือนกันนะคะคือกลางคืนแล้วอะโดยปกติไม่ว่าจะปล่อยไปไหนคือแมวอะคนเขาจะบอกว่ามันจำทางกลับบ้านไม่ได้แต่เจ้าตัวเนี้ยมันจำทางกลับบ้านได้ไง
ครับ
เขาบอกว่าเขาก็เลยไม่ได้เป็นห่วงก็เลยปล่อยมันไปแต่วันนี้อ้าวตายมันมาติดรั้วแบบนี้นะคะสงสัยมันกระโดดลงมาเขาว่างี้น่าจะมาจากหลังคากระโดดลงมาตุบลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็คงติดอยู่หลายชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ ที่ไหนได้ จริงแล้วคือ
เห็นแล้วสงสาร
เรี่ยวแรงมันหมดนะนี่สุดท้ายเดี๋ยวบอกจะพาไปหาหมอแล้วก็ทำแผลต่อลองฟังเสียงเจ้าของแมวเจ้าเจอรี่นี่หน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเลี้ยงปล่อยไหม
เลี้ยงปล่อยครับเลี้ยงเปิด
อ๋อเลี้ยงปล่อยเพราะปกติมันก็กลับเข้าบ้านอย่างเงี้ยเหรออ๋อครับ
ใช่ครับมันก็เที่ยวอยู่แถวเนี้ย
อ๋อมันก็ไม่ได้ไปไหนไกล
ใช่
ครับผม
แล้วใครไปบอกอ่ะ
พี่ที่บ้านครับพี่คนงานที่บ้าน
ก็เลยมาดู
ก็เลยวิ่งลงมาตื่นเลยแมวปลุก <laughs> ปลอดภัยครับแต่ว่าก็อยากพาไปหาหมอก่อน
ตอนนี้แมวก็ปลอดภัยอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าแผลมันเป็นยังไงบ้าง
แมวชื่ออะไรอ่ะ
เจอรี่ครับหนูฮะทอมแอนเจอรี่
อ๋อเหรอ ทำตัวผู้ตัวเมียน่ะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เลยใช่ไหม
อื้อฮือ
คุณดนทนนท์บอกว่าไม่เอาไปหาหมอก่อนเหรอน่าจะเห็นตอนจังหวะที่ดึงแล้วมันวิ่งออกมาคือเขาตั้งใจไปหาหมอแหละ
เออ ค่ะ
อุ้ยเจ็บแทน
เออ
คุณเฉลิมพลนะครับ เป็นรปภ.ของโรงเรียนบอกว่าตอนเช้ามีเด็กนักเรียนมาครับแล้วก็แจ้งว่าแมวถูกเหล็กเสียบลักษณะคือมันอ่อนแรงเลยด้วยนะ
อืม มันไม่ไหว
ตนเองก็เลยเดินไปดูแล้วก็แจ้งครูจากนั้นครูก็โทรหาเจ้าของแมวช่วยเหลือได้ทันเวลาแบบพอดีนะครับ
อา ค่ะโอ้โฮดูสิโอ๊ยแล้วดูเวลามันกระโดดเนี่ยเห็นไหมมันจะไวอะแมวอะแล้วบางคนเขาบอกอะไรนะไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกมันตกมาจากที่สูงแมวเก้าชีวิตแต่ว่าเป็นไงพอเวลาถ้ามันโดนอะไรเสียบขึ้นมาทีนะแล้วค้างอยู่
ครับ อันนี้อาจจะดีหน่อยไม่โดนจุดสำคัญถูกไหม
เออถ้าจุดสำคัญด้วยเนี่ย
นะ โอ้ย
ตุยได้เลยนะคะ
ใช่ฮะ